สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ในเช้าวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาศึกษาถึงจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลถึงเมืองโครินธ์ในฉบับที่สองนะครับพี่น้องครับในพระธรรมโครินธ์ฉบับที่สองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าขณะที่อาจารย์เปาโลนะครับกำลังอยู่ที่เมืองเอเฟซัสอาจารย์เปาโลกันนะครับก็ได้บอกกับทิโมธีซึ่งเดินทางกลับมาจากเมืองโครินธ์ในเวลานั้นนะครับและทิโมธีก็ได้กลับมารายงานให้กับอาจารย์เปาโลว่าจดหมายที่อาจารย์เปาโลได้ฝากผมไปยังเมืองโครินธ์ในฉบับที่แล้วนะครับก็คือฉบับโครินธ์ฉบับที่หนึ่งนั้นน่ะ ปรากฏว่าไม่ได้ช่วยอะไรให้สถานการณ์ของเมืองโครินธ์ดีขึ้นเลยนะครับยังมีปัญหาคริสตจักรเกิดขึ้นอยู่ในเวลานั้นพี่น้องครับเมื่ออาจารย์เปาโลได้ยินสิ่งที่ทิโมธีได้รายงานกับอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลก็จึงตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองโครินธ์ทันทีตามที่ท่านได้เตือนไว้ในจดหมายฉบับหนึ่งโครินธ์แล้วนะครับว่าท่านจะไปหาพวกท่านนะครับในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบเอ็ดได้บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าแต่ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดข้าพเจ้าจะมาหาท่านในไม่ช้านี้และข้าพเจ้าจะหยั่งรู้ไม่ใช่ถ้อยคำของคนที่หยิ่งผยองเหล่านั้นแต่จะหยั่งรู้ในฤทธิเดชของพวกเขาเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของถ้อยคำแต่เป็นเรื่องฤทธิเดชพวกท่านต้องการสิ่งไหนจะให้ข้าพเจ้าถือไม้เรียวมาหาท่านหรือจะให้ข้าพเจ้ามาด้วยความรักและด้วยใจสุภาพอ่อนโยน พี่น้องครับการเดินทางไปยังโครินธ์ของอาจารย์เปาโลในครั้งนี้นะครับ ทำให้อาจารย์เปาโลได้รับความทุกข์ใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะเนื่องจากพวกเขาบางคนเนี่ยได้โจมตีอาจารย์เปาโลและก็ได้เหมือนลบหลู่บ่อนทำลายเรื่องสิทธิอำนาจของอาจารย์เปาโลในฐานะที่เป็นอัครทูตของพระเจ้าบางครั้งนะครับก็ทำให้คริสตจักรในเวลานั้นหรือผู้เชื่อต่างๆก็เกิดความสับสนจึงเป็นเหตุที่ทำให้อาจารย์เปาโลจะต้องเดินทางไปยังเมืองโครินธ์ครั้งที่สองเพื่อที่จะไปสอนพวกเขาไปย้ำเตือนพวกเขาถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นพี่น้องครับเมื่ออาจารย์เปาโลนะครับเดินทางกลับมาจากเมืองโครินธ์แล้วท่านก็กลับไปยังเมืองเอเฟซัสอีกได้ไม่นานท่านก็ได้ทราบข่าวว่าการไปยังเมืองโครินธ์ในครั้งนี้ของท่านนะครับก็ไม่ได้ทำให้ฝ่ายที่ต่อต้านนะครับหรือฝ่ายสอนผิดนั้นดีขึ้นเลยแต่พวกเขากลับรวมตัวกันต่อต้านอาจารย์เปาโลมากยิ่งขึ้นอาจารย์เปาโลก็รู้สึกโกรธอย่างมากนะครับแต่ท่านได้ยับยั้งความโกรธไว้แล้วก็ไม่ได้เดินทางไปหาพวกเขาทันทีนะครับอาจารย์เปาโลก็จึงเขียนจดหมายไปเตือนเมืองโครินธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับและจดหมายฉบับนี้ที่อาจารย์เปาโลเตือนเนี่ยมีการบันทึกไว้ว่าเป็นจดหมายที่ค่อนข้างเตือนอย่างตรงไปตรงมาและอาจารย์เปาโลก็ใช้คำพูดอย่างรุนแรงเพื่อเตือนสติชาวเมืองโครินธ์ในเวลานั้น พี่น้องครับเรื่องนี้ปรากฏในหลักฐานในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่แปดอาจารย์เปาโลบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าเพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าทำให้ท่านเสียใจเพราะจดหมายฉบับนั้นข้าพเจ้าก็ไม่เสียใจแม้ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าจะเสียใจเพราะข้าพเจ้าเห็นว่าจดหมายฉบับนั้นทำให้พวกท่านเสียใจแม้เพียงชั่วขณะพี่น้องครับอาจารย์เปาโลได้ฝากจดหมายฉบับนี้นะครับที่ได้เตือนสติกับพี่น้องชาวโครินธ์ในเวลานั้นในรอบนี้นะครับได้ฝากกับทิตัสไปนะครับจดหมายฉบับที่แล้วฝากทิโมธีจดหมายฉบับนี้ได้ฝากทิตัส ให้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ถือจดหมายฉบับนี้นะครับที่เป็นคำเตือนของอาจารย์เปาโลเนี่ยไปยังเมืองโครินธ์ ซึ่งจดหมายฉบับนี้นะครับไม่ได้ถูกบันทึกหรือรวบรวมไว้ในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านกัน พี่น้องครับต่อมานะครับเมื่อเวลาผ่านไปอาจารย์เปาโลก็ได้มานัดพบเจอกับทิตัสครับที่เมืองมาซิโดเนียท่านได้รับข่าวนะครับการรายงานภารกิจจากอาจารย์ทิตัสว่าจดหมายฉบับที่อาจารย์เปาโลส่งไปครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ที่ใช้คำพูดเตือนสติอย่างตรงไปตรงมาและค่อนข้างที่จะรุนแรงเนี่ยปรากฏว่าเกิดผลครับพี่น้องครับพวกที่ต่อต้านอาจารย์เปาโลนั้นได้กลับใจและสำนึกผิดนะครับทำให้อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฉบับอีกฉบับหนึ่งที่เรียกว่าโครินธ์ฉบับสองเนี่ยส่งไปยังเมืองโครินธ์นะครับแล้วก็ฝากผู้เชื่อนำจดหมายฉบับนี้ไปมอบให้กับคริสตจักรที่โครินธ์ พี่น้องครับเราจะสังเกตว่าแท้ที่จริงแล้วอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายไปยังคริสตจักรโครินธ์อย่างน้อยถึงสี่ฉบับแต่สองฉบับเท่านั้นที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์และเราเมื่อมาศึกษาดูเนี่ยเราจะพบว่าเนื้อหาโดยย่อของพระธรรมสองโครินธ์เนี่ยเป็นพระธรรมที่น่าสนใจอย่างมากอาจารย์เปาโลเริ่มต้นด้วยการเขียนจดหมายเริ่มด้วยการให้กำลังใจผู้เชื่อพี่น้องคริสเตียนที่นั่นครับพี่น้องเพราะว่าพวกเขาเนี่ยหลายคนเนี่ยต้องเผชิญและอดทนกับความทุกข์ยากลำบาก อาจารย์เปาโลได้บอกไว้ว่าสาเหตุที่จำเป็นต้องเขียนจดหมายฉบับที่แล้วที่เตือนสติอย่างรุนแรงนั้นก็เพื่อที่ท่านต้องการมีความปรารถนาที่อยากให้คริสตจักรนั้นให้อภัยซึ่งกันและกันและคืนดีต่อกันและกันแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นในคริสตจักรมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายแต่เมื่อมีการกลับใจก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี และด้วยเหตุนี้เองครับอาจารย์เปาโลจึงสรรเสริญพระเจ้าที่ทรงนำสันติสุขนำชัยชนะของพระเจ้าอยู่เหนือคริสตจักรแม้ว่าปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายแต่สุดท้ายแล้วการคืนดีก็นำมาซึ่งการได้รับเกียรตินะครับและพระเจ้าก็ได้รับพระเกียรติอย่างสูงสุดข่าวประเสริฐนั้นก็ได้ถูกประกาศออกไปอย่างกว้างขวางอาจารย์เปาโลเน้นย้ำว่าการที่เราทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าหรือเป็นผู้เชื่อเนี่ยจะต้องสัตย์ซื่อและทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความจริงใจ อาจารย์เปาโลยืนยันว่าสิ่งที่ท่านทำในวันนี้นะครับไม่สูญเปล่าแน่นอนจะมีผลนะครับได้รับพระพรบำเหน็จจากพระเจ้าในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับและแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายอย่างไรก็ตามจงสัตย์ซื่อในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับนอกจากนั้นอาจารย์เปาโลยังได้เล่าเรื่องถึงจดหมายฉบับก่อนนะครับอาจารย์เปาโลพูดต่อไปในประมาณบทที่หกว่าแม้ว่าจดหมายฉบับก่อนนั้นจะเตือนพวกท่านอย่างรุนแรงนะครับแต่ท่านก็ดีใจที่ พี่น้องชาวเมืองโครินธ์นะครับได้ฟังคำตักเตือนและคำสั่งสอนที่ท่านได้เตือนด้วยความรัก ท่านจึงหนุนใจว่าให้เราทั้งหลายที่จะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปนะครับให้เราทั้งหลายที่จะคอยถวายช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคริสตจักรผู้เชื่อหลายๆที่ในเยรูซาเล็มก็ดีในที่ต่างๆก็ดีที่เขาได้เดือดร้อนนั้นนะครับให้เรามีส่วนในการร่วมกันถวายด้วยใจยินดีและในตอนสุดท้ายของจดหมายฉบับนี้นะครับอาจารย์เปาโลได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าท่านคืออัครทูตของพระเจ้าผู้ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าแม้ว่าในคริสตจักรจะมีบางคนนะครับที่กล่าวร้ายอาจารย์เปาโลท่านจึงจำเป็นที่จะต้องพูดถึงคุณสมบัติของตัวเองแม้ว่าท่านจะมองว่าการพูดถึงตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่เหมือนเป็นเรื่องไร้สาระและเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะยกตัวเองแต่ท่านก็จำเป็นต้องพูดตอนนี้นะครับเพื่อที่จะได้บอกกับพี่น้องชาวเมืองโครินธ์ได้ทราบถึงข้อเท็จจริง ว่าแม้ว่าคุณสมบัติของท่านก็มีดีพอสมควรแต่ที่ท่านไม่พูดไม่อวดนั้นเพราะท่านอยากจะยกย่องพระนามของพระเยซูนะครับท่านไม่อยากจะขโมยเกียรติพระเยซูท่านอยากจะให้เกียรติแต่พระเยซูแต่เพียงผู้เดียวนี่คือจดหมายฉบับสองโครินธ์ที่อาจารย์เปาโลได้เขียนขึ้นพี่น้องครับในวันนี้มีคำถามที่อยากจะชวนเราทั้งหลายได้มีโอกาสพิจารณาและศึกษาพระธรรมสองโครินธ์ด้วยกัน คำถามแรกอยากจะถามว่าท่าทีในการทำภารกิจการประกาศของอาจารย์เปาโลนั้นเป็นอย่างไรเราจะมาดูพระวจนะธรรมของพระเจ้าด้วยกันครับในบทที่สี่ถึงบทที่ห้าเราจะเห็นได้ว่าอาจารย์เปาโลมีท่าทีอย่างไรในการประกาศข่าวประเสริฐในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่บอกกับเราทั้งหลายไปว่าเพราะเหตุนี้เมื่อเรามีพันธกิจนี้โดยได้รับพระเมตตาเราจึงไม่ย่อท้อเราได้ละทิ้งการกระทำต่างๆที่แอบแฝงและน่าอับอายไปแล้วเราไม่ใช้อุบายและไม่ได้บิดเบือนพระวจนะของพระเจ้าแต่โดยการเปิดเผยความจริงเราเสนอตัวเราต่อมโนธรรมของทุกคนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแต่ถ้าแม้ข่าวประเสริฐของเรายังถูกบิดบังไว้อีกก็ถูกปิดบังไว้จากพวกที่กำลังจะพินาศคือในกรณีของพวกเขาพระของยุคนี้ได้ทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดมนไปเพื่อไม่ให้ความสว่างของข่าวประเสริฐคือเรื่องพระสิริของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าพี่น้องครับจากพระธรรมตอนนี้เราได้เห็นถึงท่าทีในการประกาศของอาจารย์เปาโลอย่างน้อยอยู่ ห้าถึงหก ข้อท่าทีของอาจารย์เปาโลในการประกาศข่าวประเสริฐท่าทีที่หนึ่งอาจารย์เปาโลไม่เคยย่อท้อในการประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือความยากลำบากมากมายมีปัญหาที่เกิดขึ้นอาจารย์เปาโลบอกว่าท่านไม่ย่อท้อนะครับท่านทำภารกิจในการประกาศข่าวประเสริฐด้วยความจริงใจและด้วยความทุ่มเท ท่าทีที่สองในการประกาศข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลบอกกับเราในข้อที่สามถึงข้อที่สี่ตอนนี้ว่าท่านจะไม่บิดเบือนความจริงนักเทศหรือคุณครูนะครับหรือใครก็ตามที่สอนพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับเมื่อกล่าวเรื่องราวของพระเยซูนะครับจำเป็นจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าเรากำลังยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า สิ่งที่เราพูดทุกอย่างนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะบิดเบือนนะครับข่าวประเสริฐให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกพอใจแต่เราจะต้องกล่าวความจริงแห่งพระวจนะธรรมของพระเจ้าเพราะเราจะต้องรับผิดชอบทุกถ้อยคำที่เราได้กล่าวออกไป พี่น้องครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่ห้าบอกกับเราไว้ว่าเพราะว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเองแต่ประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและประกาศว่าตัวเราเองเป็นทาสของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซูอาจารย์เปาโลบอกว่าการเทศนานะครับการที่ท่านกล่าวถึงพระเยซูคริสต์นั้นท่านไม่เคยกล่าวตัวถึงตัวเองไม่ได้ยกย่องตัวเองแต่ทุกครั้งที่มีคำพยานออกจากปากของท่านจะเป็นเรื่องราวที่ท่านยกย่องสรรเสริญและยกย่องเทิดทูนพระเกียรติของพระคริสต์แต่เพียงผู้เดียวพี่น้องครับสิ่งนี้ทำให้เรียนรู้ว่าเมื่อเราได้มีโอกาสเป็นพยานเรื่องราวของพระเจ้านะครับได้มีโอกาสแบ่งปันกับเพื่อนรอบข้างอย่าพูดถึงความดีคุณงามความดีของตัวเองครับแต่ให้ยกย่องว่าพระเจ้าดียังไงให้ยกย่องพระเกียรติเป็นของพระเจ้าอย่าขโมยเกียรติของพระเจ้าอาจารย์เปาโลเลือกที่จะยกย่องแด่พระเจ้านะครับท่าทีที่สี่ อาจารย์เปาโลมีท่าทีในการประกาศด้วยความเต็มใจ เราจะสังเกตได้ว่าอาจารย์เปาโลรับใช้คริสตจักรโครินธ์ด้วยความเต็มใจถึงแม้ว่าพี่น้องชาวโครินธ์หลายครั้งก็สร้างความลำบากใจและทำให้อาจารย์เปาโลนั้นรู้สึกผิดหวังหลายต่อหลายครั้งแต่อาจารย์เปาโลยังคงปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความเต็มใจ พี่น้องครับการที่เราทั้งหลายจะเป็นผู้ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้านะครับหรือเป็นผู้เชื่อนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นด้วยความเต็มใจแม้ว่าบางครั้งพวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราทั้งหลายคาดหวังแต่จงรับใช้พระเจ้าด้วยความเต็มใจ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่เจ็ดบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าแต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองพี่น้องครับจากข้อที่เจ็ดนี้เราจะทำให้เห็นได้ว่าอาจารย์เปาโลมีท่าทีในการประกาศข่าวประเสริฐโดยมองว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นของที่ล้ำค่าอาจารย์เปาโลบอกว่าพระเจ้าทรงมอบของที่ล้ำค่าหรือข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าไว้เนี่ยให้กับเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ผู้ซึ่งเป็นผู้อ่อนแอผู้ที่หลายครั้งเราก็ล้มเหลวและก็ทำผิดพลาดแต่พระเจ้าได้ให้ของมีค่านี้ได้ใส่ไว้ในภาชนะดินอาจารย์เปาโลไม่ได้เน้นเรื่องภาชนะนะครับว่าภาชนะแต่ละอย่างนั้นจะเป็นอย่างไรแต่อาจารย์เปาโลเน้นถึงสิ่งที่อยู่ภายในภาชนะนั้นคือฤทธิเดชของพระเจ้า แม้ว่าเราอาจจะเป็นคนที่อ่อนแอครับแต่พระเจ้าจะใช้คนที่อ่อนแอให้เกิดผลอย่างมากมายและทำให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นขยายไปทั่วแผ่นดินและจะทำให้แผ่นดินและพันธกิจของพระเจ้านั้นสำเร็จผ่านทางคนที่อ่อนแออย่างเราทั้งหลายอาจารย์เปาโลจึงมองว่าพระวจนะหรือข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่มีค่าและล้ำค่าที่สุดมากกว่าชีวิตของท่าน ท่าทีต่อไปในการประกาศของอาจารย์เปาโลคือท่าทีที่หกอาจารย์เปาโลมีท่าทีที่ประกาศด้วยความหวังเมื่อเราอ่านในข้อที่แปดถึงข้อสิบสองนะครับบทที่สี่ข้อแปดถึงข้อสิบสองเราจะพบว่าอาจารย์เปาโลเตือนให้เราระลึกอยู่เสมอว่าในวาระสุดท้ายนะครับแม้ว่าเราอาจจะสิ้นหวังผิดหวังแม้ว่าร่างกายนี้เราอาจจะสูญสลายเน่าเปื่อยไปนะครับแต่อย่าให้เราทั้งหลายที่จะท้อใจนะครับเพราะความหวังของอาจารย์เปาโลอยู่ในพระเจ้าความหวังของอาจารย์เปาโลอยู่ในพระคริสต์อยู่เสมอนะครับและพระคริสต์เองที่เป็นคนที่มีชัยชนะเหนือความตายแม้ว่าเราอาจจะต้องอ่อนแอเราอาจจะต้องผิดพลาดแม้ว่าเราอาจจะต้องดับสูญสลายแต่ในพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะไม่มีวันดับสูญสลายพระองค์จะไม่มีวันตายพระองค์ทรงพระชนอยู่และฤทธานุภาพของพระองค์จะคงอยู่เป็นนิจนิรันดร์อาจารย์เปาโลจึงเน้นย้ำว่าให้เราทั้งหลายที่จะมีความหวังในพระเยซูคริสต์ให้มีความหวังในพระองค์อยู่เสมอนี่คือท่าทีในการประกาศข่าวประเสริฐของอาจารย์เปาโลที่มีต่อเราทั้งหลายพี่น้องครับ คำถามต่อไปอยากจะถามเราว่าแม้ว่าการรับใช้พระเจ้าในการประกาศอาจารย์เปาโลจะต้องพบกับประสบกับความทุกข์ยากลำบากมากมายเหตุใดอาจารย์เปาโลจึงไม่ย่อท้อแล้วมาดูด้วยกันในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไปแต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกๆวัน เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์พี่น้องครับเป็นเรื่องที่ง่ายที่เราจะหมดกำลังใจแล้วก็มักรู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้เมื่อเราทั้งหลายเผชิญกับปัญหาหรือเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือปัญหาในที่ทำงานนะครับหลายครั้งเราก็รู้สึกว่าอยากจะวางมือและละแล้วก็เดินให้ไปพ้นเสียจากสิ่งที่อยู่ด้านหน้าแต่พี่น้องครับอาจารย์เปาโลได้หนุนใจกับเราทั้งหลายในมุมมองที่น่าสนใจ อาจารย์เปาโลบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าการที่เราทั้งหลายเจอปัญหาหรือความทุกข์ยากในวันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่จะพัฒนาเราทั้งหลายให้เติบโตเข้มแข็งในด้านฝ่ายจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่มีปัญหาในชีวิตเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเป็นมุมมองที่น่าสนใจอย่างมากในชีวิตของท่านอาจารย์เปาโลพี่น้องครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความเหนื่อยล้าความเจ็บปวดความช้ำใจของเราหรือคำวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนมากมายนะครับมาทำให้เราหยุดรับใช้พระเจ้า พี่น้องครับอย่ายอมนะครับสละหรือละทิ้งรางวัลอันถาวรนิจนิรันดร์เพียงเพราะว่าความเจ็บปวดที่เราได้รับในวันนี้แต่จงย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าความเจ็บปวดที่เราได้รับวันนี้เป็นโอกาสดีที่ทำให้เราทั้งหลายได้เติบโตได้เข้มแข็งและได้เรียนรู้จากการช่วยเหลือจากพระเจ้าในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอย่า ย่อท้อในการทำดีเพราะถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราจะได้เก็บเกี่ยวในวันเวลาอันสมควรพี่น้องครับความทุกข์ร้อนที่เรากำลังเผชิญในวันนี้นะครับไม่ควรทำให้ความเชื่อของเราถดถอยลงแต่จงให้ความทุกข์ยากที่เรากำลังเผชิญในวันนี้ความผิดหวังความล้มเหลวที่เรากำลังเผชิญในวันนี้ เป็นบทเรียนที่ทำให้เราทั้งหลายมีความเชื่อในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาในวันนี้มีจุดหมายและจุดหมายของพระเจ้าที่อนุญาตให้ปัญหาเกิดขึ้นก็เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้รับการเสริมสร้างความเชื่อให้เติบโตยิ่งขึ้นอาจารย์เปาโลจึงบอกถึงข้อดีของปัญหาไว้ว่าปัญหาทำให้เราระลึกถึงการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์เพื่อเราปัญหามีข้อดีที่ทำให้เราทั้งหลายจะไม่เย่อหยิ่งแต่จะพึ่งพาพระเจ้ามากยิ่งขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทำให้สายตาเรานั้นมองไกลมากยิ่งขึ้นแทนที่จะมองกับโลกใบนี้นะครับว่ามันทุกข์ใจมันมีแต่ปัญหาแต่ให้เรามองไปยังช่วงเวลาที่เราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้า ในโลกอนาคตความทุกข์ยากลำบากที่กำลังเผชิญวันนี้เพื่อพระคริสต์นั้นไม่สูญเปล่าพระเจ้าจะมีน้ำพระทัยและมีบำเหน็จพระพรให้กับผู้เชื่ออย่างแน่นอน ปัญหานะครับอาจารย์เปาโลบอกกับเราไว้ว่ายังช่วยพิสูจน์ความเชื่อของเราด้วยการที่มีปัญหาในชีวิตของเรามันทำให้เราพิสูจน์ได้ว่าความเชื่อของเรานั้นยังมั่นคงเข้มแข็งในพระเจ้ามากน้อยเพียงใดและข้อดีของปัญหานะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราช่วยเปิดโอกาสให้เราได้เห็นถึงฤทธิเดชของพระเจ้าในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น อาจารย์เปาโลบอกว่าความอ่อนแออยู่ที่ไหน ฤทธิเดชของพระเจ้าก็เต็มขนาดที่นั่นพี่น้องครับเพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจเราไว้ว่า อาจารย์เปาโลบอกว่าความทุกข์ยากวันนี้กลับกลายทำให้ท่านมีความชื่นชมยินดีเพราะท่านจะได้เห็นถึงพระพรของพระเจ้าในชีวิตของท่านทั้งหลายอย่างมากมาย คำถามต่อไปที่อยากจะชวนเราใคร่ครวญคิดในวันนี้ต่อไปนะครับว่าอาจารย์เปาโลสอนถึงท่าทีในการถวายอย่างไรในสองโครินธ์บทที่แปดข้อสิบถึงข้อสิบห้านะครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าและข้าพเจ้าขอออกความเห็นในเรื่องนี้ว่าเมื่อปีกลายนี้พวกท่านไม่เพียงเป็นพวกแรกที่ลงมือทำแต่ยังเป็นพวกแรกที่มีความปรารถนาจะทำด้วยบัดนี้พวกท่านก็ควรจะทำเสียให้เสร็จเพื่อว่าความกระตือรือร้นที่ปรารถนาจะทำเป็นอย่างไรการทำให้เสร็จตามความสามารถที่มีอยู่ก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้ามีความกระตือรือร้นอยู่แล้วพระเจ้าก็จะทรงรับตามที่เขามีอยู่ไม่ใช่ตามที่เขาไม่มีข้าพเจ้าไม่ได้หมายความว่าจะให้งานของคนอื่นเบาลงและของพวกท่านหนักขึ้นแต่เป็นเรื่องของความเสมอภาคคือที่พวกท่านมีอยู่อย่างเหลือล้นในเวลานี้ก็เพื่อช่วยเขาทั้งหลายที่ขัดสนและในยามที่เขาทั้งหลายมีอย่างเหลือล้นเขาก็จะช่วยพวกท่านเมื่อขัดสนซึ่งจะทำให้มีความเสมอภาคกันตามที่เขียนไว้ว่าคนที่เก็บได้มากนั้นไม่มีเหลือและคนที่เก็บได้น้อยก็ไม่ขาดพี่น้องครับอาจารย์เปาโลได้ท้าทายคริสตจักรโครินธ์และก็เราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อให้มีท่าทีในการที่ถวายหรือการให้อย่างน่าสนใจมากอาจารย์เปาโลบอกว่าท่าทีที่ถูกต้องในการถวายหรือการให้ก็คือสิ่งแรกเราจะต้องให้ด้วยความเต็มใจหรือให้ด้วยความยินดีพี่น้องครับการให้ด้วยความเต็มใจนั้นสำคัญยิ่งกว่าจำนวนที่เราให้ท่าทีที่ให้สำคัญยิ่งกว่าปริมาณหรือจำนวนที่ให้ไปสิ่งที่สอง อาจารย์เปาโลบอกว่าควรพยายามถวายตามที่ใจได้ตั้งไว้ หรือตามที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จนะครับเราอาจจะตั้งใจว่าเราจะถวายเท่าไหร่อาจจะมีสัญญาถวายกับพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นจงมีท่าทีที่ตั้งใจรับผิดชอบทำในสิ่งที่ได้ตั้งใจไว้นั้นให้สำเร็จท่าทีที่สามในการถวายอาจารย์เปาโลบอกกับพี่น้องผู้เชื่อว่าจงให้และช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและขัดสน จงมีใจที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันวันนี้เขาเดือดร้อนให้เราหยิบยื่นช่วยเขาเมื่อวันหนึ่งที่เราเดือดร้อนคนที่ได้รับการช่วยเหลือนั้นและเขามีกำลังเขาจะได้ช่วยเราเช่นเดียวกันเหมือนกับพี่น้องชาวโครินธ์ที่ช่วยพี่น้องคริสตจักรผู้เชื่อที่เยรูซาเล็มและเมื่อวันใดที่เมืองโครินธ์เดือดร้อนอาจารย์เปาโลบอกว่าเยรูซาเล็มนะครับก็จะช่วยพี่น้องผู้เชื่อที่โครินธ์เช่นเดียวกันนี่คือความเสมอภาคของผู้เชื่อและท่าทีที่สี่อาจารย์เปาโลบอกกับเราไว้ว่าเพื่อที่จะได้ตอบสนองถึงความรักของพระเยซูคริสต์จงช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างไม่หวังผลตอบแทนนะครับการช่วยวันนี้ไม่ต้องคิดว่าวันหน้าถ้าฉันลำบากเธอต้องช่วยฉันนะนะแต่จงให้นะครับเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์เจ้าให้เราก็คือให้อย่างเปล่าๆให้โดยไม่มีเงื่อนไขให้ด้วยความรักพี่น้องครับนี่คือท่าทีที่ควรจะมีในการให้หรือการถวายของผู้เชื่ออาจารย์เปาโลบอกกับเราไว้ว่าควรให้นะครับแต่ให้ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ควรให้ในสิ่งที่เราไม่มีหรือเกินกำลังแต่ควรให้หรือถวายตามที่เรามีหรือมีกำลังในการถวายนะครับเพราะอาจารย์เปาโลบอกว่าการถวายด้วยใจกว้างขวางเป็นสิ่งที่ดีแต่การถวายนั้นจะต้องไม่ทำให้ครอบครัวหรือคนที่ต้องพึ่งพาเรานั้นเดือดร้อนไปด้วยพี่น้องครับคำถามต่อไปที่อยากจะเชิญชวนเราคิดด้วยกันในวันนี้ก็คือว่าแล้วชีวิตของอาจารย์เปาโลเนี่ยท่านต้องทนทุกข์ในการรับใช้พระเจ้ามากมายและท่านต้องทนทุกข์อย่างไรบ้างเรามาดูด้วยกันนะครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าครับในเหตุการณ์ตอนนี้นะครับที่ผู้สอนเทียมเท็จได้อวดตัวว่ามีสิ่งต่างๆนะครับมีคุณสมบัติมีโปรไฟล์ต่างๆทำให้อาจารย์เปาโลจึงต้องลุกขึ้นเพื่อยืนยันในฐานะการเป็นอัครทูตของตัวท่าน เพื่อที่จะตอบโต้คำกล่าวหาเทียมเท็จที่เกิดขึ้นพี่น้องครับอาจารย์เปาโลรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโง่เขลามากที่ต้องอวดตัวเองเพราะท่านอยากจะอวดพระคริสต์เท่านั้นแต่สิ่งนี้เหตุการณ์นี้จำเป็นอย่างมากเพื่อที่จะทำให้ผู้เชื่อชาวโครินธ์ไม่หลงไปตามผู้สอนเท็จเรามาดูด้วยกันในพระวจนะธรรมของพระเจ้าสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดนะครับอาจารย์เปาโลบอกกับผู้เชื่อในเวลานั้นว่าข้าพเจ้าต้องพูดด้วยความละอายว่าเราเองอ่อนแอเกินไปในเรื่องนี้แต่ว่าใครกล้าอวดในเรื่องใดข้าพเจ้าพูดอย่างคนโง่เขลาข้าพเจ้าก็กล้าอวดเรื่องนั้นเหมือนกันพวกเขาเป็นชาวฮิบรูหรือข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกันเขาเป็นชนชาติอิสราเอลหรือข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกันพวกเขาเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมหรือข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกันเขาเป็นคนปฏิบัติของพระคริสต์หรือข้าพเจ้าเป็นดีกว่าพวกเขาเสียอีกข้าพเจ้าพูดอย่างคนบ้าข้าพเจ้าตรากตรำยิ่งกว่าพวกเขาข้าพเจ้าติดคุกมากกว่าพวกเขาข้าพเจ้าถูกโบยตีมากมายข้าพเจ้าหวิดตายบ่อยๆพวกยิวเฆี่ยนข้าพเจ้าห้าครั้งครั้งละสามสิบเก้าทีข้าพเจ้าถูกตีด้วยไม้สามครั้งถูกก้อนหินขว้างครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเผชิญภัยเรือแตกสามครั้งข้าพเจ้าลอยอยู่ในทะเล วันหนึ่งกับคืนหนึ่งข้าพเจ้าเดินทางบ่อยๆข้าพเจ้าเผชิญภัยในน้ำเผชิญโจรภัยเผชิญภัยจากชนชาติของข้าพเจ้าเองเผชิญภัยจากคนต่างชาติเผชิญภัยในเมืองเผชิญภัยในป่าเผชิญภัยในทะเลเผชิญภัยจากพี่น้องจอมปลอมต้องตรากตรำและลำบาก ต้องอดหลับอดนอนบ่อยๆต้องหิวและกระหายต้องอดข้าวบ่อยๆต้องทนหนาวและก็เปลือยกายนอกจากนั้นยังมีสิ่งอื่นที่กดดันข้าพเจ้าอยู่ทุกๆวันคือความกังวลเกี่ยวกับคริสตจักรทั้งหมดใครบ้างที่อ่อนแอและข้าพเจ้าไม่อ่อนแอด้วยใครบ้างที่ถูกชักนำให้หลงและข้าพเจ้าไม่ทุกข์ร้อนถ้าข้าพเจ้าจำเป็นต้องอวดข้าพเจ้าก็จะอวดสิ่งที่แสดงถึงความอ่อนแอของข้าพเจ้าพระเจ้าคือพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญเป็นนิจพระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้าไม่ได้โกหก พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังบอกท่านก็มีดีให้อวดเหมือนกันถ้าต้องอวดแต่ท่านเลือกที่จะไม่อวดท่านอยากจะพูดถึงความอ่อนแอของท่านแต่สิ่งที่ท่านจะอวดคืออวดและยกย่องพระคริสต์เท่านั้นพี่น้องครับแม้ว่าอาจารย์เปาโลนะครับต้องเผชิญสิ่งต่างๆมากมายเราเห็นว่าอาจารย์เปาโลเผชิญภัยต่างๆอย่างมากมายในชีวิตของท่านแต่อาจารย์เปาโลนะครับก็ยังมีความถ่อมใจและปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความขยันขันแข็งเมื่อเรามาดูชีวิตของเรานะครับสิ่งที่เราเผชิญในวันนี้อาจจะยังสู้อาจารย์เปาโลไม่ได้กับสิ่งที่อาจารย์เปาโลต้องเผชิญความทุกข์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าทุกข์ใจ อาจารย์เปาโลทุกข์กว่าเราและท่านก็ยังให้กำลังใจกับเราว่าให้เราที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อต่อไปคำถามต่อไปที่อยากจะถามเราในวันนี้ก็คือว่าอาจารย์เปาโลอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยท่านถึงบางสิ่งบางอย่างหรือที่เราเรียกว่าหนามในชีวิตของท่านแต่พระองค์สอนบทเรียนในเรื่องนี้อย่างไรกับอาจารย์เปาโล เรามาดูด้วยกันในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเจ็ดถึงข้อแปดได้บอกกับเราไว้ว่าและเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไปเนื่องจากการสำแดงอันยิ่งใหญ่ก็ทรงให้มีหนามในเนื้อของข้าพเจ้าซึ่งเป็นทูตของซาตานที่คอยโบยตีข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่ยกตัวเกินไปเรื่องหนามนั้นข้าพเจ้าวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงสามครั้งเพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้าเราไม่แน่ใจหรือไม่ทราบว่าหนามในเนื้อของอาจารย์เปาโลนั้นคืออะไรแต่มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างที่ติดตัวท่านในเวลานั้นพี่น้องครับไม่ว่าหนามที่อาจารย์เปาโลกล่าวถึงจะเป็นอะไรก็ตามเรารู้แน่ชัดว่าหลายครั้งสิ่งนี้มันทำให้อาจารย์เปาโลรู้สึกอ่อนเพลียและก็เป็นสิ่งที่ขัดขวางและเป็นอุปสรรคในการรับใช้ของอาจารย์เปาโลและอาจารย์เปาโลอธิษฐานต่อพระเจ้าถึงสามครั้งครับบอกว่าให้พระเจ้าเอาสิ่งนี้ออกไปจากชีวิตของท่านขอพระเจ้าช่วยแต่พระเจ้าปฏิเสธ หลังจากนั้นอาจารย์เปาโลมีท่าทีต่อความอ่อนแอของท่านหรือการปฏิเสธของพระเจ้าอย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเก้าถึงข้อสิบบอกกับเราไว้ว่าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่นเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้าเพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความลำบากในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆเพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็เข้มแข็งมากเมื่อนั้นพี่น้องครับหนามนี้ทำให้อาจารย์เปาโลถ่อมตัว หนามนี้คอยเตือนสตินะครับอาจารย์เปาโลให้มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าถึงแม้ว่าพระเจ้าไม่เอาโรคร้ายออกไปจากชีวิตของอาจารย์เปาโลแต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ในชีวิตของอาจารย์เปาโลพี่น้องครับความจริงนี้ทำให้เราเห็นได้ว่าเราอาจจะขาดกำลังเราอาจจะอ่อนแอบางเรื่องเราอาจจะยังล้มเหลวเราอาจจะยังทำผิดบาปพลาดพลั้งแต่พระเจ้าให้กำลังใจกับเราว่าแม้ว่าเราจะอ่อนแอแต่เราจะได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าเราจะได้เห็นถึงฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านความอ่อนแอในชีวิตของเราเราจะรู้ว่าไม่ใช่ด้วยตัวเราเองไม่ใช่ด้วยกำลังและความสามารถแต่เป็นเพราะพระเจ้าสามารถทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้ด้วยฤทธิเดชจากพระเจ้าอาจารย์เปาโลจึงขอบคุณพระเจ้าสำหรับความอ่อนแอสำหรับเรื่องหนามในชีวิตของท่านเพราะท่านจะได้เห็นถึงการอวยพรและได้เห็นถึงพันธกิจของพระเจ้าที่ทรงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผ่านทางชีวิตของท่านพี่น้องครับความอ่อนแอของเราช่วยให้เราได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นความอ่อนแอในชีวิตของเราอาจจะช่วยทำให้เรานั้นเติบโตด้านฝ่ายจิตวิญญาณกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพี่น้องครับและความอ่อนแอของเรานะครับอาจจะช่วยทำให้เราทั้งหลายที่จะนมัสการพระเจ้าอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพราะเราจะได้ใคร่ครวญและพึ่งพากำลังจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นในวันนี้อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับข้อคิดของวันนี้ก็คือให้เราที่จะให้อภัยและคืนดีกันและกันนะครับสิ่งที่สองอาจารย์เปาโลบอกกับเราไว้ว่าแม้ว่าท่านจะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับและมีคนพูดถึงท่านอย่างไม่ถูกต้องแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวครับท่านกล้าเผชิญและพิสูจน์ความถูกต้องพี่น้องครับทองคำแท้จะไม่กลัวถูกไฟหลอมนะครับ และสิ่งที่สามอาจารย์เปาโลหนุนใจกับเราทั้งหลายไว้ว่าให้เราถวายด้วยใจกว้างขวางและให้ด้วยความชื่นชมยินดีและสิ่งที่สี่ครับแม้ว่าเราอาจจะมีความอ่อนแอในชีวิตของเรามากมายจงขอบคุณพระเจ้าเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่ที่นั่นขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในพระธรรมฉบับสองโครินธ์ ที่อาจารย์เปาโลได้เขียนหนุนใจผู้เชื่อมากมายเราได้รับพระพรอย่างมากขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่จะเติบโตขึ้นในความเชื่อที่เราจะไม่หวั่นไหวที่เราจะเป็นคนที่รับใช้พระองค์ด้วยความทุ่มเทเสียสละในชีวิตของเราและเราทั้งหลายจะเป็นคนที่ให้ด้วยใจกว้างขวางข้าแต่พระเจ้าแม้ว่าในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นยังมีหลายเรื่องที่รู้สึกอ่อนแอและขาดกำลังแต่ขอให้เป็นความชื่นชมยินดีเหมือนกับอาจารย์เปาโล ที่เมื่อใดก็ตามที่ข้าพระองค์รู้สึกขาดกำลังและรู้สึกอ่อนแอ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นถึงการช่วยกู้ของพระเจ้า ให้ได้เห็นถึงการทำงานของพระองค์ผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลาย ที่จะได้เห็นว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และฤทธิเดชของพระเจ้านั้นเต็มเปี่ยมในชีวิตของผู้เชื่อมากเพียงใด ขอบคุณพระองค์จริงๆ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความอ่อนแอ เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้พึ่งพากำลังจากพระองค์มากยิ่งขึ้น และจะได้เห็นถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงจะเปิดเผยให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นในวันหน้าต่อไป ขอฝากชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในการอวยพรของพระองค์ อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ